No Name แจกบัตรเข้างานมอเตอร์โชว์ฟรีๆ ง่ายๆ เพียงกดไลค์และแชร์คลิปนี้บนหน้า Facebook ตัวเอง แคปส่งไลน์มาที่ @knowname ได้เลย เราจะทำการส่งบัตรไปให้ทางไลน์ได้เลยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับ กดหน่อยนะครับ กดเลยครับพี่ พี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนมกับดุ๊กจากช่อง No Name นะครับ วันนี้เราสองคนจะมางานมอเตอร์โชว์
ครับผม
นะครับ วันนี้เราจะพามาชมของที่น่าสนใจมาเป็นไกด์แล้วกันเนาะ
ใช่ครับเพราะรถเปิดตัวเยอะมากเลยคุณเนม
ใช่ เรามาไกด์ว่าวันนี้ถ้าคุณจะมานะครับ คุณมาดูรถอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพามาดูรถเปิดตัวใหม่ๆ อาจจะถ่ายไม่หมดของรถเก๋งนะครับส่วนคุณดุ๊ก
ครับ ก็เดี๋ยวของทางดุ๊กก็จะเหมือนเดิมครับ พาไปดูมอเตอร์ไซค์นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไฮไลท์ของงาน
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทั้งสองคนด้วยนะครับ ผมวิ่งมาดูก่อนเลยอันแรกคือ All New X1 เป็นตัวใหม่เลยนะครับ ราคาดีด้วยนะ2 ล้านกว่าเองนะครับ ที่เปิดเนี่ยคุณดูที่เปิดนะ ผมว่าข้างในเนี่ย สวยเลยนะครับ ที่นั่งข้างหลังเนี่ย เทียบเท่ากับรถเดิมๆรุ่นเดิมนะครับ เป็น S-Drive 1.8i นะครับ ข้างในพวงมาลัยนะครับ ทุกอย่างใหม่หมดแล้ว 2,159,000 บาทนะครับ มาดูที่บูธได้เลย M2 ครับ ได้เห็นตัวเป็นๆครั้งแรกนะครับ ไฟนั่นเป็น LED หมดแล้วนะ สวยมากครับ สวยจัดโลโก้นะครับ ล้อขอบ 19 มีโอกาสได้ไปลอง 220 240i มาแล้วนะครับ เบาะสวยขึ้นกว่าตัว 240 เยอะนะครับ Stage M นะครับ สวยงามมากโป่งหลังนะครับ ใหญ่เลยหูท่อ นี่แหละ สุดยอด M2 นะครับ หลังคาเป็นเคปล่านะโอ้ยสวยงามมากนะครับ ที่เปิด BM ตัวใหม่ๆ 2 ตัวเป็นอย่างนี้หมดแล้วนะครับ สวยสุด สวยสุด ขนลุกเลย ที่สำคัญคือราคาดีมากนะครับ6.4 ล้านเท่านั้น คุณได้ High Performance ที่ขับมันมากนะครับ MG นะครับ เข้ามาถึงปุ๊บเขากำลังถ่ายกันอยู่เลย เรามากันเช้ามาก ตัวนี้เป็น MAXUS 9 นะครับ เป็นรถตู้นะครับ นี่คันนี้ดูตัวข้างล่างดีกว่า เป็นรถตู้นะครับ คล้ายกับเอาผาดของ MG นะครับ บอกเลยว่าเมื่อกี้เราเข้าไปดูข้างในแล้ว ข้างในหรูหรามากนะครับ หรูหราสุดๆ เมื่อกี้แอบสอบถามเซลล์นะครับ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ2.5 ล้าน นะครับ มาดูตัวจริงได้ที่งาน นะครับ สีดำข้างหลังเนี่ยเหมือน LM เลย เดี๋ยวเรา insert รูปให้ดูนะครับ พอดียังไม่รู้สเปคเลยนะครับ เรามากันเช้ามาก มาดูตัวจริงกันได้ที่งานเลยนะครับ มาบูธโตโยต้าไม่ดูวันนี้ไม่ได้นะครับ เป็น LPG HEV Taxi Concept นะครับ เป็นแท็กซี่อันใหม่นะ แท็กซี่ ที่ใช้ในญี่ปุ่นนะครับโตโยต้าเขานำเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ทรงก็จะเป็นทรงแบบนี้นะ สวยน่ารักดีนะครับ มีคนนั่งอยู่พอดีเลย สบายไหมครับคุณนุ
เทคโนโลยีมาก
ผมว่าใหญ่ดีเนาะข้างบน
ผมว่าจริงๆอ่ะน่าจะเอาเข้ามาไม่ได้เป็นคอนเซ็ปต์ของ รถที่จะต้องเป็นรถแท็กซี่ แต่ว่ามันควรน่าจะเอามาใช้ในบ้านเรา เพราะว่ามันเป็นมิตรกับเด็กสตรีและคนชรานะเข้าออกง่ายมากเลย
โหมีทุกอย่างออกแบบมา ผมว่ากว้างนะ ข้างหลังกว้างมาก
สไลด์
อ๋อ มีเปิดสไลด์ด้านหนึ่งเพิ่งเห็นนะครับ ด้านนี้เปิดแบบนี้ ด้านนี้สไลด์นะ เดี๋ยวเราลองนั่งดูนะ ความรู้สึก ถ้าจินตนาการเป็นรถแท็กซี่นะครับ ใช้ได้เลย มาดูกันที่บูธได้นะครับ บูธโตโยต้า อยากให้เอาเข้ามาจริงๆจังเลยนะครับคันนี้ข้างหลัง
ข้อดีมันคืออะไรปะมัน walk through จากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ได้ง่าย ๆ เลย
ใช่
บอกเลยว่าจริงๆมันไม่ควรจะต้องเป็นคอนเซ็ปต์แท็กซี่ละ
มันควรมารถมาขายพวกเราบ้างนะพี่เนาะ
คือผมว่ามันใช้ได้ทุกอย่างอะทำ car camping ก็ได้อะไรก็ได้ เพราะว่าโดยตัวโดยพื้นฐานผมว่ามันทุกอย่างมันแข็งแรง
ใช่ รอชมว่าโตโยต้าจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ
เนี่ยใช้
มันเป็น LPG แล้วก็ HEV
ใช่
ไฮบริดด้วย
ใช่ ก็ตีราคาเฉลี่ยน่าจะประมาณกิโลละ50 ตังค์ได้เหรอ
คือประหยัดจริงๆ พลังงานทางเลือกนะครับ ดูเครื่องนะครับ ตัว LPG HEV Taxi Concept โหมีทั้งแบตไฮบริดข้างหลังเมื่อกี้ที่เราดูมีถังแก๊ส LPG เลยไม่รู้สเปคด้วยพี่ว่าเครื่องอะไร
น่าจะเป็นตระกูล AR นะ ไม่ได้ตามดูเหมือนกัน
แต่น่าจะประหยัดมาก ๆ เลยนะเนี่ย รอชมนะครับ น่าสนใจนะครับ เป็นรถไฟฟ้าค่ายโตโยต้านะครับ BZ4X นะครับ1.8 ล้านกว่า แต่ได้ข่าวว่าไม่น่าจะมีขายแล้วนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะ โหล้อใหญ่มากนะครับ ข้างในนะ เดินหนังโตโยต้านะครับ สวยงามจริง ๆ เลย มาชมตัวจริงได้ที่บูธนะครับ
ครับผมแล้วนี่ก็เป็น CRV ใหม่มี 2 เครื่องยนต์ก็จะเป็น 1.5 เทอร์โบกับ 2.0 ไฮบริดนะฮะราคาก็เริ่มต้นกันที่ประมาณ 1.5 ล้านไปจนถึง 1.8 ล้านนะครับผมแล้วแต่รุ่น
ดูข้างหลังข้างหลังยาวมากครับ ความรู้สึกข้างหลังยาวกว่า
เดี๋ยวดูมิติโดยรอบนะครับ คือเขายาวกว่ารุ่นเดิม
ใช่ยาวกว่าเยอะเลย
นะฮะ ตัวรถใหญ่ขึ้นเป็นรถยอดฮิตของ Honda เนาะ ใช้คำว่าออกแบบมาความสวยเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้ประหยัดน้ำมันเลยแหละเครื่องยนต์ทั้ง2ลูกนะครับ
เขาเปิดราคาเท่าไหร่นะครับประมาณ
เริ่มต้นเครื่องเบนซินอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านครับคุณเนม 1.4 ล้านกว่าๆแล้วก็รุ่นท็อป 2.0 ไฮบริดจะอยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้าน
ก่อนออกจากบูธนะครับ ได้มาเจอ Type R ตัวเป็นๆนะครับ ใกล้ๆสีขาวสวยมากเลยนะ ให้ดูข้างในนะครับ อันนี้เป็นคันที่ 4712 นะครับ สวยจริงๆนะครับขาวเบาะแดง สวยงามมาก
รถตู้ไฟฟ้านะครับผมของ BYD ที่ ยังไม่เปิดราคาแต่เอามาโชว์ก่อนการตกแต่งภายในผมว่า Luxury Van ปัจจุบันของเราอ่ะอายเลยนะ
จริงเหรอเขา
ใช่เดี๋ยวคุณเนมลองดูสิภายในเนี่ยประตูสไลด์ไฟฟ้าภายในตกแต่งแบบพรีเมียมมาก
โอ้โห พรีเมียมมากๆนะครับ โอ้ยสุด เขายังไม่เปิดตัวราคาใช่ไหมครับ
ยังครับยังราคายังไม่เปิด
โอ้ยบอก ผมว่าถ้าเปิดตัวนี่รถบางคันในประเทศไทยนี่หนาวแล้วเนี่ย
แต่มีคาดการณ์กันไว้ว่าทำราคามาน่ากลัวมากคืออาจจะอยู่แถวๆ 2.5 ล้าน
โอ้2.5 ล้านนี่ชนะเลิศนะครับ เป็นไฟฟ้าด้วยออปชั่นทุกอย่างหรูหรามาก หุยเบาะผิวสัมผัสดีมากเลย คุณนุก เขาให้ขึ้นนั่งหรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นนั่งได้เลยครับเพราะว่า
คุณนุกลองนั่งครับความรู้สึกเป็นไง
เราถามไว้แล้ว หนังดีนะคุณเนมหนังดีมากเลยครับกระชับแล้วก็
ใช่
พื้นที่ ผมใช้คำว่า ใกล้เคียงเอาผ่านเลยนะ
ใช่
นั่งแล้วฟิลใกล้เคียงเอาผ่านเลย
แล้วก็ข้างหน้าการตกแต่งนะครับหรูหรามากโอ้โห เดี๋ยวรอชมราคาเปิดตัวดีกว่า
นะครับเดี๋ยวดูราคากันว่าเท่าไหร่ครับผม
มาที่บูธ Great Wall นะครับ วันนี้ Great Wall เอาแท้งนะครับเป็น SUV ใหญ่มาก ผมว่าจริงๆเทียบเท่ากับ Land Cruiser เลยนะ ยังไม่เขายังไม่เปิดตัวนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าสวยแต่ที่สำคัญคือเขาบอกว่าสามารถ ลงทะเบียนสิทธิ์ซื้อได้แล้วนะครับรู้สึกว่าเมื่อกี้ได้ยินว่า 5,000 บาทเท่านั้น นะครับเป็นไฮบริดด้วยนะครับอยากลองมากๆเลยถ้ามีโอกาสจะลองให้ทุกท่านดูนะครับ
ไฮไลท์ของแบรนด์
Peugeot
Peugeot นะครับ ก็คือเจ้า 408 คันนี้นะครับ เป็นสไตล์แบบ SUV Coupe เนาะคุณเนมเนาะ
ใช่ครับ
เป็น SUV ทรงสปอร์ตท้ายลาด มาพร้อมกับระบบไฮบริดคันนี้เป็นไฮบริดนะ ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้าล้วน แรงม้าประมาณ 220 กว่าแรงม้านะครับ
อันนี้เป็นตัวขายจริงยังครับเนี่ย
คันนี้ตัวขายจริงแล้วแต่ที่เอาเข้ามาโชว์นะเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับ
อ๋อข้างในสวยนะเนี่ย
จุดเด่นคือมันเป็นรถแฟชั่นนะคุณเนม คือทุกอย่างดีไซน์แบบ ดูอวกาศ ดูล้ำสมัยนะครับ ภายนอกก็ดูสวยมากๆ ยอมรับนะว่าเป็นรถที่ดูสวยมากๆ ตั้งแต่ SUV ของเขาละ 3008 5008 นะครับ
โอ้สวยมาก
คือ เหมือนกับเขากลับมาอีกครั้งทำตลาดแล้วก็แข็งแรงมั่นคงละ เพราะอยู่ในร่มเงาของ dealer ใหญ่ เห็นว่าคันนี้น่าจะอยู่ประมาณ2.7 ล้านเพราะยังเป็นตัวนำเข้านะครับ
จริงๆถ้าเอาประกอบไทยก็น่าจะถูกกว่านี้
ใช่น่าจะถูกกว่านี้นะครับ
โอ้แต่นี่สวยเลยนะครับเนี่ย
แต่เป็นรถที่สวยมากนะคุณเนม
ใช่ดูสปอร์ตขึ้นเยอะมากเลยเป็น plug-in hybrid ด้วย
ใช่ครับ
มาชมตัวจริงได้ที่บูธ Peugeot นะครับ ได้พามาชมนะครับต้องบอกเป็นไฮไลท์นะครับเนื่องจากว่ามอเตอร์โชว์ปีนี้เนี่ยรถเปิดใหม่เยอะมากนะครับรีบมาชมเลยสุดท้ายนี้นะครับ สำหรับแฟนชาว Know Name นะครับใครอยากได้บัตรเข้างานฟรีนะครับ รีบเลยนะครับเรามีจำนวนจำกัดนะกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้แคปหน้าช่องของพี่ๆนะครับที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ของคลิปนี้นะครับแล้วก็ add ไลน์มาที่ @knowname นะครับตาม QR code ตามนี้ได้เลยเดี๋ยวเราจะมีบัตรเข้างานให้ฟรีนะครับจำนวนจำกัดเท่านั้นทักไลน์เข้ามาเลยนะครับอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้บัตรเข้าชมงานด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย